บอกว่าอยากจะเห็นอาเซียนเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์ร่วมกัน จะได้เห็นรากเหง้าว่าเราไม่มีความขัดแย้งและเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและจะได้เดินต่อได้ ถ้าอย่างนั้นคนไทยควรจะต้องตระหนักถึงอะไรบ้างไหมครับ
คือ
ที่จะทำให้อาเซียนเนี่ยรวมตัวกันได้จริงๆ
ครับหนึ่งก็ต้องอย่าใช้คำพูดอะไรที่มันเป็นเสมือนกับที่เราดูถูกดูแคลนว่าคนอื่นเขาด้อยกว่าเรา อันที่สองก็อย่าจำแค่จุดของประวัติศาสตร์ 2-3 จุดแล้วก็เอาอันนี้มาเป็นที่ตั้ง นะผมไปที่พม่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วไปที่เมืองหลวงใหม่และณเมืองหลวงใหม่นั้นมีชเวดากองอันที่สอง สูงเตี้ยกว่าอันที่ย่างกุ้ง1 เมตร แล้วผมเข้าไปข้างในเขาเปิดให้ดูเนี่ยมันก็มีลายกระหนกเยอะแยะ
อืม
ผมก็ถามว่านี่เป็นลายอะไรเขาบอกเป็นลายอโยธยา
อืม
เพราะว่าคนไทยที่ถูกกวาดต้อนจากอยุธยามาเนี่ยเขาเอามาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านใกล้กับเมืองบันดาเลแล้วก็ไม่ไกลจากเมือง หลวงใหม่อันนี้แต่ เขาไม่ได้รังเกียจว่ามันเป็นคนไทยที่เป็นทาสเป็นอะไรมาเขาให้ชื่อว่านี่มันเป็นลายอโยธยา
ครับ อืม อยุธยา
เขาให้เกียรติกับเราเรื่องมันผ่านไป 300-400 ปีแล้วเขาไม่ได้บอกอย่างอื่นที่มันเสียหายนะเพราะฉะนั้นการชำระประวัติศาสตร์การเข้าใจกันและการที่จะไม่ลองยี ไม่เอาเรื่องของอดีตมาเป็นตัวตั้งเพราะนี่เราสู่โลกโลกาภิวัตน์เราจะเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยมันต้องดูไอ้จุดเหมือน ทำไมเราถึงบอกว่าเป็นเพลงลาว อะไรฮะเพลงเราเขมรไซโยกเราก็บอกเป็นเขมรเราก็ให้เกียรติว่ามันมาจากเขมรก็ไม่ได้ทำให้ความเป็นไทยเราต่ำต้อย
ครับ ครับ ราวกระทบไม้อะไรนั่นนะครับ
เราก็ลาวกระทบไม้
ครับ
ใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวแขกก็ก๋วยเตี๋ยวแขก
สรุปก็คือเลิกเหยียดหยามดูถูกเพื่อนบ้าน
ครับฮะแล้วก็เริ่มที่เขาเรียกว่ามี prejudice หมายความว่า
มีอคติในทาง
มีอคติอยู่ตลอดเวลา
มองแต่แง่ไม่ดีจุดไม่ดี
มองแต่แง่ไม่ดีเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาพุทธศาสนาอิสลาม
ครับ
เหมือนกันมานะฮะกินข้าวเหมือนกัน มีสงกรานต์เหมือนกันมีประเพณี ต่างๆมันก็เหมือนกันทั้งเยอะทั้งแยะแล้วมันจะมาบอกว่าเอาเรื่องนี้ไม่ดีก็เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นต้องลืมหมดเลย มันไม่ถูกต้อง
เรื่องความขี้โกงความทุจริตร่วมกับ ต่างชาติผู้นำต่างชาติในการทุจริตที่เราพูดกันถึงเรื่องเกาะกงพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวร้ายไหมครับที่นำที่สุดในที่สุดแล้วความแตกแยกมันอาจจะเกิดขึ้น
ผมคิดว่าท่านผู้นำทั้งหลายเนี่ยนะครับ ของประเทศอาเซียนทั้งหมด นะฮะได้ฟังจากเราชัด จะเป็นท่านนายกแล้วก็โดยเฉพาะผมบอกว่าอันนี้เป็นการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน จะเป็นท่านนายกหรือเป็นผมก็ดีเมื่อเดินทางไปที่ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีโครงการ ส่วนตัวอยู่ในกระเป๋า นะจะดำเนินความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองประเทศ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่มีบริษัทของลูกเมีย ฝากโครงการเพื่อจะไปหากินในประเทศเหล่านั้นและผมคิดว่าท่านผู้นำรอบๆบ้านตระหนักดีแล้วว่าณวันนี้รัฐบาลนี้ไม่เล่นปาหีไม่เอาผลประโยชน์ของชาติมาเป็นเครื่องเล่นอันนี้เขาตระหนักดีครับ
การเมืองสองหน้าที่มีคนเคยกล่าวหาว่าเราชอบเล่นการเมืองสองหน้าเนี่ยควรจะต้องปรับเปลี่ยนไหมครับ
มันไม่ใช่การเมืองสองหน้าฮะมันเป็นการเมืองที่ผู้นำของไทยเนี่ยมีผลประโยชน์ส่วนตัวส่วนพรรคส่วนบุคคลแล้วเอาอันนี้เป็นตัวตั้ง แทนที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติแล้วพอเราจะไปทำอะไรที่ถูกต้องเขาก็บอกว่ากระทบอันนี้กระทบกับธุรกิจของเขาอันนี้ผมก็ต้องบอกไปทั้งผู้นำในระดับประเทศดาวไปจนลงไปจนถึงผู้นำท้องถิ่นด้วยว่าบางครั้งบางคราวไอ้ความถูกต้องมันจะต้องมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะฮะมันก็บางครั้งก็บอกว่าจะกระทบกระเทือนกับเรื่องนี้สินค้านี้เพราะอันนี้เพราะว่าประเทศไทยไปทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในหลักการ นะฮะข้อตกลงระหว่างประเทศมันเป็นเช่นนั้นกฎบัตรอาเซียนเป็นอย่างนั้นแต่เราไปโอนอ่อนเพื่อจะให้คนที่เป็นมาเฟียในท้องที่ได้รับผลประโยชน์แล้วก็บอกว่าอันนี้กระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ไม่ใช่ผลประโยชน์ของเขาแต่ว่าไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศชาติ
อะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของเราควรจะยึดไว้ไหมครับเพื่อที่จะทำให้อาเซียนนั้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
ผมคิดว่าสิ่งที่มันสำคัญคือเราต้องเป็นประเทศผู้ให้
ครับ
เราต้องให้รักษาพยาบาลริมชายแดนก็ให้ไปเราเป็นพุทธซะส่วนใหญ่ทำบุญนะฮะเราจะเป็นอิสลามก็บอกต้องทำบุญต้องช่วยเพื่อนมนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคนยากจนที่ริมชายแดนพม่าลาวเขมรเขาต้องมาโรงพยาบาลก็มาฮะอย่าบอกว่าเขามาแย่ง
ครับ
เตียงของคนไทยพูดกันอย่างนั้นมันก็จบกัน